ค่า pH Balance ในสบู่ล้างหน้า ใครที่อยากดูแลผิวหน้าจำเป็นต้องรู้เรื่องนี้ ผิวหน้าของคนเรามีค่า pH อยู่ที่ สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เท่านั้น แต่ความสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยค่ะ เพราะการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีค่า pH ให้เทียบเท่ากับผิวของคนเรา สบู่ทั่วไปมีค่า pH อยู่ที่ แปดถึงสิบ หากค่า pH มีความเป็นด่างเกราะป้องกันผิวจะถูกทำลาย ทำให้ผิวเสีย ผิวแห้ง ผิวสูญเสียน้ำ เพราะชั้นเซลล์ผิวภายนอกไม่สามารถเป็นเกราะป้องกันให้กับผิวได้ ซึ่งสบู่พิโกไวท์เทนนิ่งโซฟของลาชูเร่มีค่า pH อยู่ที่ เจ็ด เทียบเท่ากับน้ำเปล่าบริสุทธิ์ ซึ่งเหมาะกับการล้างหน้ามากๆ หลังล้างหน้าไปแล้วผิวจะไม่แห้งตึง ปรับสมดุลผิวหน้าได้ดี นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จี พี โฟร์ จี Attack ซ่อมแซมและฟื้นฟูเซลล์ผิว Placenta Hot Oil บำรุงผิวให้นุ่มชุ่มชื้น
เดี๋ยวเราจะเอาน้ำเปล่าที่เรามาโชว์นี้เหมือนเดิมครับ
กิกก้าไว้ช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานิน ปรับสีผิวให้กระจ่างใส
ครับ
ใครที่กำลังมองหาผลิตภัณฑ์ล้างหน้าดีๆสักตัว อยากให้ลองใช้ตัวนี้ดูนะคะ